สวัสดีครับกลับมาพบพ้อกับช่องภูไท channel นะครับ อีกรอบหนึ่ง มื้อนี้คิดว่าหิวข้าว ก็เลยไปหาแนวมากิน ก็ได้ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บแซ่บแซ่บมื้อนี้ก๋วยจั๊บแซ่บแซ่บคือสิแซ่บคักน้อ อาหารเที่ยงครับ อาหารเที่ยง อาหารเที่ยง ซิมเบิ่งก่อนนะว่ามันสิส่ำใด เจ๋งเปี้ยง อืม ร้อนครับพี่น้อง อืม ลวกลิ้น โอ้ มีแรงครับ ซดน้ำร้อนร้อน นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับ เลือดไก่ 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 อื้อหือ สุดยอดอีหลีครับ ผมละมักครับ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บโบราณ น้ำข้นครับ ไปขอเพิ่นมา หิวข้าวเลยไปหาขอข้าว บ่แม่นหมอลำขอข้าวนะ แต่ก็ย่างหาขอข้าว อ่า แซ่บดีมีแรง อื้อหือ หลังจากกินของคาวเสร็จแล้วเราก็มาพบพ้อกับของหวานนะครับ ทุเรียน ทุเรียน น่าจะเป็นพันธุ์ พันธุ์แกะครับ พันธุ์แกะ เพราะมันอยู่ในถุงนะ ก็เลยต้องแกะออก ทุเรียนพันธุ์แกะ บ่แม่นหมอนทองนะครับ บ่แม่นชะนีครับ พันธุ์แกะ แกะออกจากถุง เอ้ย กลิ่นมาเลยครับ อื้อหือ เสียออกจั่งใดเนาะบัดนี้ ไปเลยครับโอ้ นี่ครับ อื้อหือ อร่อยดีครับอร่อย หวานกรอบ มันบ่เละเกินไปครับ คือว่า โอเค หำๆ อื้อหือ